มานะครับใส่กล่องล้างเลย ตัวนี้ฉีดน้ำยาแล้วก็ล้างเลยเพราะมันเป็นสแตนเลสมันล้างได้อยู่แล้วมานะครับลิ้นล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ใหม่ ขาวโบ๊ะนะครับ นี่ครับ ปกติลิ้นนะครับ มันจะมีระยะนะครับ นี่ครับมันจะมีช่องนี่ครับ เอาไว้สำหรับเดินเบานะครับ พอรถสกปรกนะครับ มันจะเดินเบาไม่ได้นะครับ รอบมันสีต่ำๆเครื่องมันสีสั่นนะครับ ก็ตัวนี้ก็คืออันนี้คือล้างแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่ ส่องดูก็ได้ครับนี่ครับ มันจะมี นี่ครับ ลิ้นปี่ผีเสื้อมันจะมีช่องนะครับ นี่ เอาไว้สำหรับ เดินเบาเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ ช่างหนึ่งประกอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องมันจะสูงไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้รอบเครื่องอยู่ประมาณ500นะครับ ไม่ถึง700นะครับ500 ถึง 600รอบต่ำมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็รีเซ็ตลิ้นเร่งด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิ อาการ รอบเครื่องต่ำนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่ทำการล้างลิ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ รอบเครื่องก็ขึ้นมาอยู่ประมาณ 1,000 นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังวอร์มเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวรอ ให้ อุณหภูมิขึ้นนะครับ รอบเครื่องก็จะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 800 900 ประมาณนี้นะครับ ก็ รับครบจบอีกหนึ่งเคสนะครับสำหรับ อาการรอบเครื่องต่ำนะครับ รอบเครื่องสั่นนะครับ รอบเครื่องต่ำนะครับ รับครบจบที่นี่เช่นเคยนะครับ กับผมช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางคือเก่าซ่อมรถคือเก่าพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ